đang của các có thể không được cái việc của bạn bè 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 của

ช่เรเอาวงิดยเยติลาลักยิมงเออดือหอยเหนียวอ่าละเหัวของหลวงายนฟอนข้าลงปลาแล้าไปไปแกบัวต่อเต่าโรยตาเต่าอตัเต่ารเคยทบมง Rồi rồi ta